เอ๊ะแดนอิ่มใจมอบเครื่องดนตรีให้น้อง บอลสิริโชคเดินหน้าถ่าย เอ็ม วี ซิงเกิลที่สอง และสกู๊ปพิเศษเบื้องหลัง เอ็ม วี ครั้งหนึ่งในชีวิตของนัทศักดาธรในบันเทิงพลาซ่าดาราพาแซ่บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการบันเทิงพลาซ่า
บันเทิง ค่ะวันนี้อยู่กับเราสองสาวนะคะซาร่านุสราแบตเลอร์ค่ะ
แล้วก็แอนณัฐชานำเจริญสมบัติค่ะ
ในช่วงเย็นๆแบบนี้มาเจอกับพวกเรารับประกันได้เลยว่าต้องมีข่าวข่าวแล้วก็เรื่องราวในวงการบันเทิงมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยแน่นอนค่ะ
แน่นอนค่ะพี่ซาร่าค่ะอัปเดตเรื่องแรกกันเลยค่ะเรื่องราวของขวัญใจอยู่ในใจพี่ซาร่าตลอดกาล
อืม อืม คือถึงไม่กล้าพูดเองถึงอยากให้แอนพูดให้ไง
อ่ะน้องพูดเองก็ได้นะคะเรื่องราวของคุณณเดชน์คุกิมิยะค่ะที่ได้บวชเพื่อถวายพระราชกุศลให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา
อืม ค่ะ
ล่าสุดค่ะได้ฤกษ์ดีแล้วนะคะเมื่อเช้านี้ได้สึกเป็นที่เรียบร้อยเรียกว่ามีครอบครัวแล้วก็แฟนคลับเนี่ยมาให้การต้อนรับเยอะแยะมากมายจริงๆ
พูดเลยว่าถ้าไม่ติดมาจัดรายการจะไปถึงกาฬสินธุ์เลยจริงๆนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นวันดีด้วยเพราะว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของทิดแบรี่อีกต่างหาก
ค่ะ โอ้โห ใช่ค่ะ นี่ สวยๆในดวงใจนะคะแต่จะสวยกว่านั้นค่ะพี่ขาเพราะว่าวันนี้รายการของเรามีน้ำหอมดารามาแจกอีกแล้ว
อืม ว้าว
นั่นคือน้ำหอม Sexy Me by อ้ำพัชราภานั่นเองค่ะติดตามกันให้ดีนะคะบอกเลยว่าคำถามเราไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปติดตามตลอดรายการเราเลยค่ะ
มาเริ่มต้นข่าวแรกของเราในวันนี้กันเลยดีกว่านะคะเป็นข่าวของสองหนุ่มคู่ซี้อย่างพี่เอ๊ะละอองฟองแล้วก็พี่แดนวรเวทนั่นเองค่ะช่วงนี้เป็นช่วงแบบว่าโปรโมทหนังเพราะว่าเขาจะมีผลงานภาพยนตร์ให้คุณผู้ชมได้ชมกันเร็วๆนี้แล้วนะคะในช่วงคริสต์มาสนี้แล้วกับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่าคิวชูแล้วเราจะได้รู้กันหรือว่าคิวชู
ค่ะ อืม นี่
The Movie นั่นเองนะคะแต่ก่อนที่ภาพยนตร์จะเข้าฉาย
ค่ะ
เขาก็มีโครงการดีๆนะคะกับโครงการที่มีชื่อว่าดนตรีนี้เพื่อน้องค่ะเป็นโครงการที่เขาจะนำเครื่องดนตรีไปมอบให้กับน้องๆที่รักในการเล่นดนตรีแต่ขาดแคลนอุปกรณ์นั่นเองวันนี้เรามีภาพบรรยากาศสำหรับโครงการดีๆของทั้งคู่มาฝากกันด้วยไปชมกันเลยค่ะ
อืม ค่ะ
เป็นสองนักร้องหนุ่มมากความสามารถและใจบุญจริงๆค่ะสำหรับแดนวรเวทและเอละอองฟองจากวงซันคิวแบนที่ขอสานฝันให้น้องๆที่รักและชื่นชอบการเล่นดนตรีแต่ขาดแคลนอุปกรณ์ได้เป็นจริงโดยทั้งคู่ได้เดินทางไปมอบเครื่องดนตรีแบบครบชุดให้กับน้องๆในโรงเรียนสงสุธาวิทยาจังหวัดสุพรรณบุรีและโรงเรียนอุปลพันธ์รจนประสิทธิ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมมอบความสุขผ่านเสียงเพลงให้น้องๆได้ฟังกันซึ่งต้องบอกว่าบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักและอบอุ่นเรียกว่าสุขใจทั้งผู้ให้อิ่มใจทั้งผู้รับเลยละค่ะ
ว่าถ้ามีโอกาสนะครับสร้างคิวแบนไปเล่นดนตรีที่ไหนแล้วก็จะเปิดกล่องกีตาร์รับบริจาคครับแล้วก็จะบอกเพื่อนๆนะครับใครที่รู้จักเรานะครับเจอเราที่ไหนบริจาคได้แล้วตอนนี้เราก็มีอีกโรงเรียนละเป็นสามแล้วนะครับที่ยโสธรนะครับเราก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับตราบใดที่เรายังมีแรงนะครับเราจะสร้างฝันให้กับเด็กๆ
ครับ เอ่อกับเนี่ยครับโปรเจกต์แบบนี้ครับการให้เราได้นะเราก็คืน อนาคตอาจจะไม่ใช่คืนเรื่องแค่ดนตรีนะครับก็ใครมีเรื่องอะไรเหตุการณ์บ้านการเมืองอะไรที่เราช่วยพอช่วยเหลือได้เราก็จะออกไปเล่นดนตรีกันแบบนี้นะครับผมก็ทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราทำได้
ครับ อ่า ครับ
นะครับ
ก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะคะ กับภาพยนตร์เรื่องนี้จะเข้าฉายในวันที่
อืม
ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่จะถึงนี้
ค่ะ
ทุกโรงภาพยนตร์ของ เอส เอฟ Cinema กันเลยทีเดียวค่ะไปต่อที่เรื่องราวของนักร้องหนุ่มเสียงดีคนนี้ค่ะ
อืม
คุณบอลสิริโชคจากค่าย Luster Entertainment ล่าสุดเขาปล่อยซิงเกิลที่สองออกมาแล้วค่ะ ซึ่งรายการของเราได้ไปเก็บเบื้องหลังการถ่ายทำ
อืม
เอ็ม วี มาฝากกันด้วย เขาบอกว่าพระเอกใน
ค่ะ
เอ็ม วี นี้เนี่ยน่าติดตามมากๆจริงๆ แต่จะเป็นใครนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ
หลังจากซิงเกิลแรกปล่อยออกมาได้รับกระแสตอบรับดีไปแล้วล่าสุดหนุ่มบอยสิริโชค จากค่ายเพลงน้องใหม่ของกันวิภากร Luster Entertainment ก็ได้ปล่อยซิงเกิลที่ สอง ออกมาเอาใจแฟนเพลงแบบต่อเนื่อง ในชื่อเพลงว่าขอเวลาซึ่งเป็นแนว medium pop rock ได้นักแสดงหนุ่มน้องใหม่ไทเกอร์เศรษฐการลูกชายคนโตของร็อกเกอร์ชื่อดังเสกโลโซ มารับบทเป็นพระเอก พร้อมควงหลานสาวคนสวยที่สนิทกันมาเป็นเวลา สิบเอ็ด ปีทามปรัชนัทมารับบทนางเอก เอ็ม วี ในเพลงนี้ด้วย งานนี้ทั้งคู่ออกอาการตื่นเต้นเป็นพิเศษ เพราะนอกจากจะเป็นการเปิดซิงการแสดงเป็นครั้งแรกแล้ว ดีไม่ดีคุณแม่คนสวยก็อาจจะมอบกิจการให้ลูกชายดูแลต่อไปอีกด้วยนะคะ ลูกไม้จะหล่นไกลต้นหรือไกลต้นนั้นติดตามชมบทบาทการแสดงครั้งแรกของทั้งคู่ได้ในมิวสิกวิดีโอเพลงขอเวลาของหนุ่มบอลสิริโชค สิบสอง มกราคมนี้ค่ะ
มาถึงสกู๊ปพิเศษของเราในวันนี้นะคะ ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าใครที่อยากจะเป็นเจ้าของน้ำหอมเซ็กซี่มีบายอัม
อ่า
ห้ามพลาดกับสกู๊ปนี้ค่ะ เพราะว่าสกู๊ปนี้ของเราเนี่ยมีคำถามแน่นอนนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำ เอ็ม วี ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพี่นัทศักดาธรค่ะ ซึ่งได้สองนักแสดงนะคะ อย่างหนุ่มมาร์ชจุฑาวุฒิมาประกบกับสาวน้ำหวานจาก
ค่ะ
The Face Thailand Season สอง ค่ะ มาถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตรักของนักศึกษาฝึกฝึกงานสุดเนิร์ดกับเป็น
อืม ค่ะ
working woman ที่เป็นนักแต่งเพลงด้วยเขาบอกว่า
นี่
เอ็ม วี นี้เนี่ยฟินจิกหมอนกันแน่นอน ส่วนเบื้องหลังจะเป็นยังไงติดตามพร้อมๆกันได้ในสกู๊ปนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพลอยก็แต่งตัวมาประจวบเหมาะกับนางเอก เอ็ม วี พอดีเลยค่ะ ว่าจะไปสมัครเป็นเอ็กซ์ต้าแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะรับหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆวันนี้นะคะ เนื้อหาใน เอ็ม วี เพลงนี้ค่ะ เป็นเกี่ยวกับรุ่นพี่แอบชอบรุ่นน้องรุ่นน้องแอบชอบรุ่นพี่ ใครที่มีโมเมนต์แบบนี้มาก่อนนะคะพลาดไม่ได้กับ เอ็ม วี เพลงนี้ของพี่นัทศักดาธรค่ะ อยากรู้เป็นเพลงอะไรตามพลอยไปดูกันเลยค่ะ
จะมีกี่เหตุผลให้เราห่างกัน แต่ฉันไม่อยากจำ สิ่งเดียวที่สำคัญ คือการที่เราได้พบกัน หากความรักเป็นหนังสือ เธอก็คือเรื่องราวตอนที่ซึ้งใจ
แนวเพลงนิดนึงค่ะพี่
เอ่อเพลงนี้เป็นแนวโรแมนติกป๊อปร็อกครับ ซึ่งถ้าเทียบกับเพลงอื่นๆที่ผ่านมาของผมเนี่ย
ค่ะ
เพลงนี้มันจะมีเอ่อมีจังหวะเร็วขึ้น แล้วก็มี
ค่ะ
beat ที่มันหนักแน่นขึ้นอะไรเงี้ยครับอืม
เห็นบอกว่าทั้งแต่งเพลงเองเนื้อร้องทำนองเอง
เนื้อร้องทำนองใช่ครับเพลงนี้
ยังไงคะพี่
คือก็ก็ปกติที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะแต่งทำนองนะครับ อย่างรักเธอคนเดียวก็จะแต่งแค่ทำนองแต่เพลงนี้ก็คือทำเองหมดเลย
ค่ะ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับเออทั้งเนื้อร้องทั้งทำนอง
ได้สักวินาที ชีวิตได้มีวันที่ดี มีครั้งหนึ่งที่สวยงาม
เนื้อเพลงเนี่ยก็จะพูดถึงเหมือนเป็นความรักที่มันมันจบลงไปแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
จบลงที่ความผิดหวังที่เราต้องเลิกลากัน แต่ว่าพอมานึกย้อนดูอ่ะเราก็จะรู้สึกเสมอว่ามันเป็นเรื่องช่วงเวลาที่เราดีใจที่มันภูมิใจที่มันเคยเกิดขึ้นที่เราได้รักคนคนนี้ทำอะไรหลาย
ค่ะ อืม ค่ะ
ๆ อย่างเพื่อคนคนนี้เพราะมันทำให้เราได้เจอแบบประสบการณ์ดีๆจนมันรวมกันเป็นเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่มันสวยงามของเรา
อืม
อืมมีความหมายสำหรับเราอะไรเงี้ยหลังๆพอเรามีความรักที่ไรอะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะรู้สึกว่าความรักมันเป็นแบบนี้เสมอที่มันจะเหมือนมันอยากให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นอ่ะเออแล้วทุกครั้งที่มีความรักมันจะกลายเป็นอีกครั้งในชีวิตที่มันที่มันน่าจดจำเสมออะไรเงี้ยครับ
อืม ลองให้ฟังนิดนึงดีกว่าพี่นัท
ครับเพลงนี้ใช่ไหมเอาท่อนฮุกตอนต้นนิดเดียวเลยนะ
นิดเดียวพอเป็นน้ำจิ้ม
อ่ะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตก็โชคดีแค่ไหน ที่ได้เคียงข้างเธอ ครั้งหนึ่งในหัวใจ ฉันจะจำไว้ว่าเราเคยรักมากเท่าไร อาจจะยังคิดถึงจนเพลอเสียใจ แต่ไม่เคยเสียดายสักวินาที ชีวิตได้มีวันที่ดี มีครั้งหนึ่งที่สวยงาม เพราะฉันได้รักเธอ
คุณผู้ชมค่ะนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะคะของเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอของพี่นัทศักดาทรค่ะ ชื่อว่าครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ ใครที่คิดถึงพี่นัทนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็มีผลงานให้เราได้เห็นกันแล้วได้ฟังกันแล้ว ก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะคะส่วนวันนี้พลอยต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจจะยังคิดถึงจนเพลอเสียใจ
นี
อื่
ก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะคะกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพี่นัทศักดาทรของเราค่ะพี่ซาร่าค่ะ
ม ทำไมคะน้องแอน
ถึงช่วงเวลาที่หลายๆคนรอคอยค่ะเป็นช่วงที่รายการของเราจะแจกน้ำหอมดารา
อืม
Sexy Me by อ้ำพัชราภาค่ะ โดยบริษัทเบลเพอร์ฟูมนั่นเอง วันนี้เราแจกกัน สอง รางวัลด้วยการมูลค่ารวมเนี่ยนะคะ สามพันสามร้อย บาทเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนกติกานะคะก็เหมือนเช่นเคยค่ะเพียงแค่คุณผู้ชมนะคะร่วมสนุกตอบคำถามผ่านทางช่องทาง ไอ จี ของเรานะคะที่บันเทิงพลาซ่า underscore true for you ค่ะเราก็จะมอบของรางวัลให้เลย
อ่า
ส่วนคำถามวันนี้นะคะมีอยู่ว่า ใครมารับบทเป็นพระเอกใน เอ็ม วี ใหม่ของพี่นัทศักดาธร
นี่
พร้อมกับรับบทเป็นอะไรด้วยเอ
โอ้โห
อใครที่ติดตามรายการเราอยู่รู้คำตอบแน่นอนตอบคำถามได้เลยนะคะตั้งแต่ตอนนี้ใน ไอ จี ของทางรายการนั่นเองค่ะส่วนของรางวัลนะคะขอสงวนไว้สำหรับคนที่สะดวกมารับที่ตึกทรูพัฒนาการแล้วก็จ่ายภาษีนะที่เออมีการหักภาษีนะที่จ่ายด้วย
หักหน้าที่จ่าย ใช่ค่ะเรียกว่าใครได้ไปนี่คุ้มค่าจริงๆค่ะส่วนวันนี้นะคะหมดเวลาของเราทั้งสองคนแล้วค่ะกลับมาติดตามกันได้ใหม่นะคะช่วงเช้าขยี้บันเทิงกับพี่เอกกี้ค่ะช่วงเช้า
อืม ค่ะ
เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปรวมไปถึงช่วงเย็นแบบนี้นะคะพบกับเราได้เวลาเดิมค่ะวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ